One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องป่องป่ายสู้คู่สุขคนจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันพ่อของประเทศเนเธอร์แลนด์พอดีนะจ๊ะก็เลยว่าจะไปเยี่ยมพ่อปู่แม่ย่านิดนึงค่ะของขวัญก็จะหาซื้อระหว่างทางนะคะไปด้วยกันกับโตโต้เลยนะจ้ามามาค่ะลงมาจากบ้านแล้วก็ย่างไปหาขึ้นรถน้ำกันพี่น้องป้องป่ายขาเลือกเอาเลยค่ะอยากขึ้นอยากขึ้นคันไหนก็เลือกเอาได้เลยตามสบายเนาะค่ะของเราก็ลูกสาวหล่าอยู่ท้ายสุดอีกแล้วจะไปด้วยกันจ้าจ้าตอนนี้เราก็ขึ้นทางด่วนแล้วนะคะทุกคนค่ะอากาศวันนี้ก็เที่ยวครึ้มเที่ยวแดดนะคะข้างนอกราวๆยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาได้จ้าเดินทางไปด้วยกันเลยนะจ๊ะตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วเด้อครับพี่น้องปองไปค่ะเดินทางไปน้ำกันเลยเด้อจ้าไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าอีกแล้วนะคะวันนี้พอดีเป็นวันพ่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะแฟนโตโต้ก็เลยอยากไปหาพ่อแม่นิดนึงนะคะไปน้ำโตโต้เด้อค่ะนี่แหละโชเฟอร์นะคะนู่นนู่นนู่นขับรถอยู่นู่นสวัสดีครับหรือยังโชเฟอร์สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ไปน้ำกันเลยจ้าเห็นหยังกระท้ายไปนำทางจนว่าหอดบ้านพ่อปู่แม่ย่าพุ่นน้อจ้าทุกคนค่ะไปคอยไปคอยมาเด้อค่ เอาเอ้ยยายก็แซงได้เด้อไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆได้ลูบหัวลูบหางกันไปล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็มาจอดพักกลางทางกันหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเติมพลังกาแฟกันนิดหนึ่งนะคะหาของขวัญให้คุณพ่อด้วยค่ะ จอดพักกันแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะไปหากาแฟหาอะไรดื่มนิดหนึ่งนะคะ หาดูของขวัญฝากคุณพ่อกันหน่อยหนึ่งนะคะไม่รู้จะได้อะไรวันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะของขวัญจะไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะหาซื้อกลางทางเลยค่ะเมื่อวานไม่ได้เตรียมไว้นะคะทุกคนค่ะได้ช็อกโกแลตกับ ต้นไม้หนึ่งต้นนี่แหละค่ะไปฝากนะคะ จ้าสำหรับพ่อปู่แม่ย่าของนางกับจ้ากว่าเพิ่นสิเข้ากล้องนำฮือบ่เด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ หาได้ตายก็สิได้ตายนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ พอเพิ่นก็โลกส่วนโตสูงค่ะ แฟนโตโตบอกว่าถ้าบอกว่าเธอเฮ็ดช่อง YouTube เพิ่นแฮงสิบ่เข้ากล้องเลยค่ะเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่อยากออกสื่อออกอินเทอร์เน็ตนะคะ เพิ่นได้ยินลูกเต้าเพิ่นหลายคนเว้านะคะเรื่องการออกสื่อออกอินเทอร์เน็ตหลากหลายอย่างเพิ่นเลยบ่อยากออกนะคะ เดี๋ยวโตโตก็สิบ่บอกเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าก็สิแอบถ่ายบ้างบ่บ้างเด้อพี่น้องป้องไปค่ะ ถ้าเบิ่งว่าสิได้ถ่ายเพิ่นหรือบ่เนาะค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เราก็เดินทางไปด้วยกันเลยจ้ะ นะคะ โอ้ ธงอยู่หน้าบ้านเยอะมากเพราะช่วงนี้เทศกาลฟุตบอลยุโรปนะคะ ยุโรเปียนนะคะตอนนี้ฟุตบอลยุโรปกำลัง ฮิตกันนะคะ เลยปักธงชาติธงทิวหน้าบ้านกันหลากหลายที่นะคะสำหรับแฟนคลับแฟนฟุตบอลค่ะ หมู่บ้านนี้ก็ ไม่รู้ว่ามีกี่ร้อยหลังคานะคะ แต่มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆแล้วครับพี่น้องปองไปค่ะ ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ เก็บนะคะ นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงบ้านคุณพ่อแล้วนะคะทุกคนค่ะ หลังนู้นก็หลังใหญ่มากค่ะ นี่แหละค่ะบ้านหลังนี้ค่ะต้นไม้กำลังงามเลยนะฮะ ถึงหน้าบ้านแล้วจ้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบๆบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะทุกคนค่ะ ก่อนจะเข้าไปข้างในกันค่ะ นู่นเดี๋ยวรถเราก็จอดแล้วค่ะนี่แหละค่ะหน้าบ้านนะคะ อยู่กันสองตายายนี่แหละค่ะ แต่แม่ย่าชอบปลูกดอกไม้ค่ะดอกกุหลาบก็สวยงามมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ดูสิ ดูดอกกุหลาบก่อนค่ะก่อนจะเข้าไปข้างในบ้านแล้วก็แถวหน้าบ้านก่อนหน่อยหนึ่งนะฮะ อุ้ยดอกกุหลาบมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านพ่อแม่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ให้ดูท่านนิดหนึ่งนะคะ
Van Brimzers mee getrouwd was. Ja, goed, daar heb ik ook altijd contact mee.
อืมป่า
Dus
นี่นะคะ
Nee, jullie Ik wel. Ja, jullie Geen nog lang, hè? Toen, toen uh, gevallen.
จ้าตอนนี้นางก็มายืนอยู่หลังบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะพี่น้องขาปล่อยให้พ่อแม่ลูกเพิ่นเว้ากันเด้อจ้า มารอบนี้ดอกไม้สวยงามมากนะคะร่มรื่นเชียวนะคะมา ฤดูซัมเมอร์นะคะก็จะเขียวรอบๆบ้านหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องนำนางดอกค่ะแต่ว่านางก็สิถ่ายเห็นน้อยหนึ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะจะได้เห็นไปด้วยกันกับบ้านพ่อปู่แม่ย่าของนางนะคะ โตโต้ก็กินกาแฟแล้วค่ะแก้วหนึ่งเมื่อกี้กับเค้กไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันพ่อของคนฮอลแลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมรอบๆบ้านไปด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ นู่นค่ะดอกไม้กำลังงามเลยนะคะวันนี้ได้นั่งหลังบ้านหน่อยหนึ่งนะคะ ดอกไม้สวยงามเจ้าค่ะนู่นค่ะ นั่งคุยกันอยู่ในนู้น ในโซนหลังบ้านนะฮะ ดอกไม้สวยเจ้าค่ะ นู่นค่ะ ปู่แม่ย่าก็นะคะ เอาเดินเดินเดินค่ะ ดูดอกไม้กันนะคะ โซนกระจกก็เปิดหมดนะคะบรรยากาศดีด้วยวันนี้ วันนี้ยี่สิบห้าองศาได้แล้วค่ะ นู่นค่ะ นะคะโซนหลังบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ แล้วก็ดอกไม้นะฮะ ดอกไม้กำลังงามเลยจ้ะ ดูดอกไม้ใกล้ๆสิ ปล่อยเขาคุยกันนิดนึงนะฮะ นี่คือโรงเพาะชำนะคะเวลาหน้าหนาวหิมะลงเขาก็จะขนเข้าในโรงนี้แหละค่ะพ่อปู่แม่ย่าของนางนะคะ เขากำลังคุยกันเรื่องไง พ่อปู่นะเลิกขับรถแล้วเด้อจ้าพ่อปู่อายุแปดสิบเก้าปีนะคะแม่ย่าก็ราวๆแปดสิบห้าปีค่ะ เลยเลิกให้พ่อปู่ขับรถแล้วค่ะ ปีนี้แหละค่ะไม่ได้ขับรถแล้วมีแต่แม่ย่าขับนะคะ รถก็อยู่ในโรงจอดรถนู่นแหละค่ะ อุ้ยดอกไม้งามพี่น้องปองไปค่ะ กำลังงามเลยจ้ะ น้ำเพื่อก็ไว้ให้นกมากินนะคะ ธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ เสียงนกเสียงอะไรเยอะมากเลยนะฮะ นี่แหละค่ะต้นไม้เขาก็ดูแลกันโอ้นกตัวใหญ่มากค่ะข้างหลัง นู่นแหละค่ะร่มรื่นถ้ามาฤดูนี้ก็ เห็นความเขียวนะคะถ้ามาช่วงคริสต์มาสก็แห้งแล้งแล้วก็หนาวต้องนั่งกันอยู่แต่ด้านในนะคะ แสงแดดกำลังออกค่ะพอดีครึ้มพอดีแดดนะคะวันนี้ค่ะ นู่นค่ะ พลังงานจากแสงดวงอาทิตย์นะคะที่เป็นแผ่นดำๆอยู่บนหลังคานะคะ เดือนหนึ่งพ่อปู่แม่ย่าบอกว่าได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่เยอะนะคะ เขาใช้แผงโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ พาชมสวนเขาหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ นี่แหละค่ะ เฮี้ยนผู้เฒ่าสองเฒ่าอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ไกลโตโตเหลือเกินค่ะขับรถมากก็เกือบสองชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ แต่โซนทางนี้ก็มีพี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็พวกหลานก็คือบ้านเกิด ของแฟนโตโต้เองนะคะเกิดที่หมู่บ้านนี้เนาะค่ะบ้านหลังนี้แหละค่ะ ก็มี พี่ชายเขาก็อยู่ไม่ไกลกันมากเลยกันไปประมาณบ้านสิบหลังได้นะฮะ เขาก็มาหากันเรื่อยอยู่เขาอยู่ใกล้เนาะค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะตอนนี้โตโต้มากับแฟนช่วงใกล้จะเที่ยงพอดีค่ะ เดี๋ยวบ่ายโมงไปก็น้องสาวน้องเขย น้องสะใภ้ พี่ชายพี่สะใภ้พวกหลานพวกอะไรก็จะมากันนะคะถือว่ามาเยี่ยมเยือนกันนะคะ โอ้มุมนั่งดื่มกาแฟเขาตามสวนก็มีเนาะค่ะโอ้ดอกกุหลาบงามเจ้าค่ะสูงต้นสูงท่วมหัวเราเลยนะฮะพาเลาะสวนเขาหน่อยหนึ่งนะคะพ่อปู่ก็เป็นคนบ่ใครบอกใครปากดอกค่ะแต่ว่าแม่ย่ากะเว้าบ่หยุดเลยล่ะค่ะกับแฟนโตโตนะคะแต่ถ้าเรามาหาเขาเราก็จะต้องเป็นใบ้หน่อยหนึ่งนะคะเราจะนั่งเงียบไปยิ้มไปอะไรไปนะคะตามสไตล์นางสาวไทยยิ้มสยามของเราก็ยิ้มสู้พ่อปู่แม่ย่าอย่างเดียวเนาะค่ะอุ้ยดอกไม้กำลังงามเลยค่ะดอกไม้งามมากค่ะด้านหน้านู้นหน้าบ้านนู้นแดงๆอยู่นู้นก็ดอกกุหลาบนะคะเดี๋ยวโตโต้ก็จะออกไปถ่ายทางนู้นให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะดอกไม้ตามสวนเขางามเจ้าค่ะนี่แหละค่ะต้นไม้พวกนี้พ่อปู่อายุแปดสิบเก้าปีก็ขึ้นตัดกันเองนะคะขึ้นตัดขึ้นแต่งกันเองนะคะ
Zo gebluid. En dit is ook mooi, hè, Toto? Dat is ook mooi, hè?
ยา ยายายาเหี่ยวมวยเหียเพิ่นบอกว่าดอกไม้เพิ่นงามบ่ว่าซั่นแม่ย่าว่าเด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะเพิ่นเข้ากล้องน้ำน้อยหนึ่งวังหันนะคะเพิ่นบ่อยากเข้าก็ปล่อยเพิ่นไปความเกรงใจก็เป็นสมบัติของผู้ดีเนาะค่ะแม่ย่ากำลังสิไปเฮ็ดกับข้าวนะคะให้พวกนางกินพวกสุกพวกหยังค่ะพี่น้องค่ะ
Hallo Toto.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพ่อปู่นั่งยิ้มอย่างเดียวค่ะแล้วบ่ปากดอกพี่น้องค่ะหัวหัวหัว
Dat kan natuurlijk ook.
พอดีพ่อปู่ก็ออกมาข้างนอกน้ำเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะกับแฟนโตโตเองกำลังเว้ากันอยู่ค่ะโตโตก็เลยถามว่าอั่นข้างบนมีจักห้องนอนเพิ่นว่ามีสามห้องนอนค่ะสามห้องนอนกับห้องอาบน้ำห้องน้ำอีกต่างหากนะคะแต่ว่าเพิ่นก็มีห้องนอนไว้ข้างล่างผู้เฒ่าเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ขึ้นไปใส่ข้างบนปานใดเพิ่นว่านะคะมีแต่ห้องคอมพิวเตอร์นะคะพี่น้องค่ะ
Nou ja, dat is, dat, dat is, als je dan
กำลังแดดออกพอดีเด้อจ้ะ
genoeg gewonnen. En voor het, en voor het milieu ook.
Ja, dat duurt een jaar of zes, zeven. Maar terug, hè, dat iets langer.
Ja, nou, dat is, dat is niet zo heel lang.
Nee.
Je hebt ook nog heel wat zonnepanelen op het dak.
Hè?
Heel wat zonnepanelen.
Ja.
Ja.
แม่ยามาเอิ้นแล้วพี่น้องปองไปค่ะว่าแนวกินแล้วแล้วว่าซั่นมันสิเย็นก่อนนะคะกินสวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเราจะทานอาหารกลางวันก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ
Oh ja, ja.
นี่แหละค่ะพ่อปู่แปดสิบเก้าปีนะคะแม่ย่าแปดสิบห้าแปดสิบหกปีค่ะแฟนก็อยากจะมาหาเขากลัวเขาบอกว่าไม่รู้พ่อกับแม่จะอยู่ได้อีกนานหรือเปล่าว่าสันวาเนาะค่ะตอนนี้พี่น้องก็มาร่วมกันหมดแล้วเด้อพี่น้องค่ะลุงป้านาอามาร่วมกันข้างในนะคะทางนู้นเป็นไร่ข้าวโพดนะคะเห็นไกลๆอยู่นู้นธรรมชาติมากเลยค่ะนะคะอยากจะมาอยู่อย่างนี้บ้างจังเลยนะคะโตโต้ก็เป็นบ้านในเมืองนะคะพ่อปู่แม่ย่าก็เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านค่ะนี่แหละค่ะต้นไม้หน้าบ้านเขาสวยเชียวนะคะ
Ja, ze hebben het allemaal. Uh,
จ้ากำลังลาพ่อแม่กำลังออกมาส่งนะ
ja, hebben ze door.
คะทุกคนค่ะกำลัง
Een eindje verder, daar hebben ze zo'n stukje gras ingezaaid.
ลาท่านแล้วจ้า
Bij ons ook.
รถพี่น้องก็อยู่นู่นค่ะ
Zo'n stukje gras is Ja, daar kom ik toch niet naast.
วันพ่อพ่อก็ดีใจใหญ่เลยนะคะลูกๆมารวมกันนะฮะ
Schoefelen of niet dan? Maak weer maar schoon.
จ้าสำหรับคลิปเยี่ยมบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพอดีวันนี้เป็นวันพ่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า